สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก ที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็พบกับครูปูในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่องวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายค่ะ วงจรไฟฟ้า นักเรียนคิดว่าการต่อวงจรไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ภายในบ้าน เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบใด เพราะอะไร นักเรียนพอจะทราบกันไหมคะ เรามาช่วยกันหาคำตอบกันเลยค่ะ การต่อวงจรไฟฟ้า การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ เราเรามารู้จักคำว่าวงจรไฟฟ้ากันก่อนค่ะ วงจรไฟฟ้าเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้า ไหลมาจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ผ่านตัวนำไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วไหลกลับสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเดิมได้ครบวงจรค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ก็จะมีแผนภาพการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายค่ะ ต่อไปค่ะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายจะประกอบไปด้วยสามส่วนสำคัญคือ หนึ่ง แหล่งกำเนิดไฟฟ้าจะทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้าค่ะ ได้แก่ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย สอง สายไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้าทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าด้วยกันค่ะ และ สาม อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานแบบต่างๆค่ะ เช่น เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนเป็นต้นค่ะ เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในวงจร โดยมีสวิตช์ทำหน้าที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าค่ะ หากต่อวงจรไฟฟ้าครบวงจร และเครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถทำงานได้ เราเรียกว่าวงจรปิดค่ะ นักเรียนลองสังเกตแผนภาพดูนะคะ และหากต่อวงจรไฟฟ้าไม่ครบวงจร โดยปลดสายไฟฟ้าเส้นใดเส้นหนึ่งออกหรือยกสวิตช์ขึ้น และเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้ จะเรียกว่าวงจรเปิดค่ะ นักเรียนสังเกตแผนภาพนะคะ แล้วดูความแตกต่างนะคะ จะเห็นว่าสวิตช์จะต่างกันใช่ไหมคะ ถ้าวงจรปิดสวิตช์ก็จะไม่ถูกยกขึ้นค่ะ แต่ถ้าสวิตช์ยกขึ้นเมื่อไหร่ เราเรียกว่าวงจรเปิด เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่สามารถทำงานได้ค่ะ การต่อไฟฟ้าอย่างง่าย แล้วทำให้หลอดไฟฟ้าสว่าง สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ เช่น หนึ่ง นำปลายด้านล่างส่วนที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้าแตะที่ขั้วบวกของถ่านไฟฉายค่ะ หรือ สอง นำสายไฟฟ้ามาต่อเข้ากับด้านล่าง ด้านข้างบริเวณที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้าค่ะ สาม นำปลายสายไฟฟ้าที่เหลือต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉายค่ะ หรือ หนึ่ง ต่อปลายด้านหนึ่งของสายไฟฟ้า แต่ละเส้นเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบของถ่านไฟฉายค่ะ สอง นำปลายสายไฟที่เหลือเส้นหนึ่งต่อเข้ากับปลายด้านล่างของหลอดไฟฟ้าค่ะ และ สาม นำปลายของสายไฟฟ้าอีกเส้นต่อเข้ากับบริเวณโลหะของหลอดไฟฟ้าค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่าหลอดไฟก็จะสว่างทั้งสองแบบนะคะ ส่วนการต่อวงจรไฟฟ้าภายในบ้านทำได้โดยนำเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ต่อเข้ากับเต้ารับเครื่องใช้ไฟฟ้าจึงทำงานได้นะคะ การเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าแทนการวาดรูป ทำได้โดยใช้สัญลักษณ์แสดงส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าและลักษณะการต่อของแต่ละส่วนประกอบในวงจรนั้น ดังนี้ค่ะ ก็จะมีเซลล์ไฟฟ้า สัญลักษณ์นะคะ ถ้าหนึ่งเซลล์ ด้านหนึ่งก็จะเป็นบวก อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลบ นักเรียนลองสังเกตนะคะ ถ้าหลายเซลล์ก็จะเขียนแตกต่างกันนะคะ สายไฟฟ้าค่ะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นเส้นตรง หลอดไฟฟ้านะคะ นักเรียนลองสังเกตสัญลักษณ์นะคะ มอเตอร์ไฟฟ้า ออดไฟฟ้า และสวิตช์ไฟฟ้าค่ะ สัญลักษณ์ก็จะต่างกันนะคะ สวิตช์ไฟฟ้าปิดกับสวิตช์ไฟฟ้าเปิดค่ะ ตัวอย่างการเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย แผนภาพที่หนึ่งค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะว่า เซลล์ไฟฟ้าบวกลบ แล้วก็หลอดไฟฟ้าค่ะ ถ่านไฟฉายนะคะ จะเขียนด้วยเซลล์ไฟฟ้า สองค่ะ หลอดไฟสว่างสองดวงใช่ไหมคะ ในแผนภาพก็จะมีสัญลักษณ์ของหลอดไฟสองหลอดเหมือนกันค่ะ แต่เซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์นะคะ และสามค่ะ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือสวิตช์ใช่ไหมคะ และเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์ค่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่าการเขียนต่างกันอย่างไร และสี่ค่ะ หลอดไฟฟ้า แล้วก็มีสวิตช์เหมือนกันค่ะ มีเซลล์สอง สองเซลล์นะคะ แต่หลอดไฟกับต่างกันก็คือสว่างกับไม่สว่างค่ะ เหตุผลที่สว่างเพราะเป็นวงจรปิดค่ะ แต่ถ้าถ้าสวิตช์ยกขึ้นเป็นวงจรเปิดนะคะ นักเรียนลองสังเกตแผนภาพนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วลองมาตอบคำถามวิทย์คิดสนุกกันเลยค่ะ วงจรปิดและวงจรเปิดต่างกันอย่างไร สอง วงจรไฟฟ้าคืออะไร และ สาม ค่ะ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเป็นอย่างไร รู้คำตอบแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งคำตอบเข้ามาในไลน์ของครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ